ในอภิลักขิตสมัยเกษมศรี พระบรมราชชนนีศรีสมร ทรงเกริกเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนงศักดิ์เย้าเชื้อง นายกเทศมนตรีตำบลคลองเต็ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลตำบลคลองเต็ง